ตอนนี้ก็อยู่งานแต่งน้องสาวนะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดอ่ากลุ่มพระนะครับ อาหารน่ากินนะครับผม น้ำเปล่าน้ำเปล่าไง แล้วก็มาชวนชิมที่โต๊ะจีนนะครับ ข้าวเขาอร่อยมากแต่ละอันนะครับผม อร่อยมาก
เพื่อนไปแล้วอีเบ๊
ข้าวสาวอร่อยมาก
เข้าก็ได้
ให้กันข้าวก่อน
ที่โคจรที่เธอตะกอนตาสบาย จากไปทุกคนและยังคิดถึงคนทั้งคนสว่างสุดตราไม่ว่าอย่างไร รวมกระแสตาประสาทใจคน ที่คนอีสาน ทางไกล
เสียงก็จะดังหน่อยนะครับ
แต่เจ็บต่อใจสาวปากน้องพอพอต้อง ขัดมันไม่ไหว หัวใจ ก็รักนาง ลอยไปกันต้อง แต่คุณจะว่าเอาที่ สิ่ง ที่รักเลยที่เธอ ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอ้ วันไป สัมผัสเธอ อยู่ในกระแส ที่คิดถึงการสมัยสิแค่ วันใดที่รอไป จะออกกับแม่ โอ้ เธอ
เจ้าสาวก็มาโต๊ะ
ขอบคุณครับไปนะครับในช่วงนี้นะช้าอีกสักหนึ่งเพลงเดี๋ยวมาเริ่มขยับจังหวะกันนะครับกับน้องสาวอีกสักหนึ่งเพลงพิเศษสุดให้กับคู่บ่าวสาวด้วยผลงานเพลงนี้นะครับ
สาวก็กำลังทำการถ่ายรูปอยู่นะครับผม
และสุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้แล้วรักมาเราด้วยกัน
เอามันหล่อจังเว้ยโอ้เนาะ <laughs> ส่วนเจ้าสาวนี่ก็สวยเดี๋ยวดูแม่เจ้าสาวครับนะว่าสวยขนาดไหน <laughs> อ่านี่นะครับนะอ่า
กินคนเดียวสองแก้ว
ครับผมตอนนี้นะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ขึ้นมาแล้ว พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นมาแล้วนะครับนะฮะ งานนี้ขาดไม่ได้นะครับประธานในพิธีเลยคือพวงมาลัยของคู่บ่าวสาวครับขอเรียนเชิญ อดีตกำนันครับคุณประวิตรเอี่ยมอนันต์ครับอดีตกำนันตำบลกกพระขึ้นมอบครับ
ยินดีแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสองคนด้วยนะครับผม
ขอคอ มาลัยให้กับคู่บ่าวสาวเสียงปรบมือให้กับอดีตกำนันหน่อยครับ ด้วย อยากโชว์ <laughs> เอาลุงโหนกขึ้นมาด้วยครับนานี่ลุงครับลุงโหนกครับเรียนเชิญครับลุงโหนก อ่ะมาเลยครับลุงโหนก เอาลุงไหนอีกเอาลุงไหนมานี่ญาติของฝ่ายเจ้าสาวเมื่อเช้าให้ไปเยอะนะคนละหมื่นนะ <laughs> เอามาขึ้นมา
อ๋อนี่เหรอเช่นไหน นี่เหรอตอนไหน
ครับครับเอาขึ้นเลยครับอ๋อนี่นะครับก็เป็นญาติของฝ่ายเจ้าสาว ลุงรักเอาลุงรักกับป้าป้าอะไรลูก แม่เจ้าสาวบอกเอ้ยให้ลูกพูดไปเลย <laughs> ให้ลุงลุงโหนกอ่ะเดี๋ยวให้ลุงโหนกก่อนลุงโหนก อ่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเจ้าบ่าวได้ที่แล้วว่ะ
ทุกท่านนะครับ
แดงแล้ว
ผมก็เป็นลุงลุง
หน้าแดงแล้วใช่ไหม
หน้าแดงแล้ว
ของเจ้าสาวนะครับ
มันจะพุ่งมาก
มีเงินทองเยอะๆนะครับแล้วก็ดูแลพ่อแม่พี่น้อง ของญาติทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
โอ้โหทะลุเลยทะลุถล่มละลายเนี่ย
ขอให้เจริญเจริญครับขอบคุณครับ
ไม่งั้นก็ให้แม่เจ้าสาวร้อง
อ่ะผ่านไปแล้ว แต่อีตอนนี้แหละครับนะถึงพระเอกกับนางเอกละ นะก็เป็นเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวนะครับก็ บอกกับแขก ผู้มีเกียรติ เดี๋ยวกำนันต้องปิดท้าย โอ้โห ไม่บอกไม่ไม่ดังโอ้โห เมื่อเช้าโดนไปสามสิบพี่น้องเอ้ยก่อนจะเข้าประตูสายชาติทหาร
อ่า
ครับขอขอบคุณที่สละเวลามา ร่วมพิธีครับ
ครับอ่าโอเคสวัสดีครับ
เขาว่าคนพูดน้อยมันต่อยหนักนะมันต้องมีอะไรดีสักอย่างเดี๋ยวฟังเจ้าสาวบ้าง
อ่าสาวๆอ่า
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่มางานวันนี้
อ่าฮ่าฮ่า เอ้ยพูดเยอะดีจริง
อ้าวจบแล้ว อ้าวงั้นเอานี่ดีกว่านะตัวแทนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยอ่ะ
โอเค
และอดีตกำนันก็ขอให้พรให้คู่บ่าวสาว อยู่กัน โดยที่มีความสุข มีลูกหัวปีท้ายปี
โอเค
ครับหนักนิด หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยกันครับเพราะชีวิตคู่ มันก็มีหนักมั่งเบาเบามั่ง ผู้หญิงเป็นไฟผู้ชายเป็นน้ำก็คือดับกันได้ครับถ้าเป็นไฟทั้งคู่ก็ เดี๋ยวก็ร้าวฉานครับ แต่ก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกันขอมีความสุข ในชีวิตคู่ ครับหลานสาวทั้งสองคนลูกสาวทั้งชาติขอบคุณครับ
ครับผม ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านปรบมือให้กับ คณะ
อ้าว
เป็นแขกหรือเป็นอะไรดี เจ้าบ่าวเจ้าสาวผมก็พูดเล่นผมก็ชอบพูดเล่น ปรบมือเป็นเกียรติให้กับคู่บ่าวสาวพ่อแม่คู่บ่าวสาวนะครับ ญาติญาติของคู่บ่าวสาวนะครับ ครับผม ครับผมเสร็จแล้ว อ่ะครับผมก็ วันนี้นะครับจะขาด
โอเคครับเดี๋ยวไปดูแดนเซอร์ต่อนะครับผม
สิ่งหนึ่งสิ่งใดประการ
กลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอครับกลับแล้วไง กลับแล้วเหรอ เฮ้ยไม่จบไม่จบไม่จบอ่ะ อันนี้พ่อเจ้าสาวนะครับผม ไปดิเอาแต้มมาดิ ใจเย็นใจเย็น นี่ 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ย ออยมันไม่เห็นนะออยมันไม่เห็นแล้วเห็นไหมเราเห็นนะออยไม่เห็นนะใช่ไหม เออเรียกน้ำน้ำเลยน้ำดูดิเรียกน้ำ พ่อเปิดให้หน่อยดิ อ๋อมามวน เอาแล้วอ่ะแล้วอ๋อนึกว่าไปแล้ว
แป๊บนึงรอแป๊บนึง
ทำไมฮะ
กองหลุดค่ะ
หาบ้านเหรอ
โอ้โห
อันนี้หนูก็โยกมาอย่างเงี้ย
รอแป๊บนึง
อันนี้โยกมาอย่างเงี้ยนี่
บอกว่ารอแป๊บนึงเอาเหรอ
เอ อ
ไม่ดูเลย
เอ้ยยูทูบเบอร์เบอร์ยูทูบเบอร์ รู้จักว่ารู้จักว่า รู้จักว่า อันนี้ตัวจริงเลย ได้นั่งตักด้วยเป็นไง แม่งแน่นอนจริงอะ
ช่วงนี้เราฟังเลยแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวโปรเจกต์นะอำเภออุทัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
เฮ้ย แม่พ่อกับแม่ได้
น้องโบโหหวานจริงนะ เฮ้ยจ๊อบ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 
อ่า
เจ้าพ่อจ๋า
โอ้ยแดดร้อนหมดทุกคนเลยวะ
ขอกลับบ้านหน่อยไม่ไหวแล้ว
กลับ
ทำไมอ่ะ วันนี้กินกุ้งเยอะไงตัวงอเลย
คนไหนอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวกินกินก่อน
เอากินก่อนกินก่อน
คนนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สวยสวยผมมาปลาลอยให้ปลากินกินอ่ะ
ทอนทอนทอนสิบบาทครับ
เดี๋ยวผมจะเสียก็เลย
ใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหมใส่
ใส่เลยยัดเลยอย่าเอาหัวนมหนูไปก็พอ
โอ้โห
โอ้โห
เต่งมาเต่งตึงเลยอ่ะ
โอ้โหติดตึงเลยโอ้โหพูดออกไปด้วย ไม่ฮะเราเล่นแบบเป็นกันเองครับอยากฟังเพลงอะไรก็ขอขึ้นมาเลย
เอาไปเลยเอาไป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 
โอ้ย หมดแค่นั้นแล้วอย่างเดียวเลย
อ่าหมด หมดแก้วเลย
หมดแก้วครับหมดแก้วจ้า
มึงก็หมดแก้ว
ขอขอซาวให้แดนเซอร์สักนิดนึงค่ะ
ตอนนี้นะครับมาสองคนเถียงกันเองครับผม
โอ๊ย
อ้าว
หนูลาก่อนอีกเนาะ
เอาเมื่อกี้เข้าไปตั้งยี่สิบเอาไปมึงร้อย
ถ้านอกจากแดนเซอร์
ครับโอ้โหไม่ได้ใส่เลยอะ
พวกเราเวทีเก็บของกลับบ้าน
ไอ้
น้อยใจน้อยใจเธอด้วยนะเนี่ย
โอ้โห
คุณดูซิยืนหัวโดดจะให้ผมสักยี่สิบบาท
เอาไปยี่
เขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเล่นดีเดี๋ยวจะเอามาให้
เดี๋ยว
โอเคโอเคครับโอเคครับ
เราได้ร้อยหนึ่งให้แบงค์ยี่สิบผมนะ
โอเคครับหมดละ
สวยไม่พอก็เอาไปแค่นั้นแหละ
จะมาพอแล้วครับพอแล้วครับผม
อ่ะแล้วก็เดินจากไป
ไอ้โอ๋ขอบคุณแม่เขาหน่อยสิ
แม่ ใครแม่มาดีครับแม่ เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ยเขาไม่
เป็นอะไร เป็นอะไร เอาอ่อนแล้ว
แต่มาอยู่ดังก็ไม่เอามันเลย
จะกล้าบอกพอเถอะ น่าจะหมดกำลังแล้ว
เหรอ
ฮะ
เฮ้ยไปเที่ยวหมอนวดด้วยกันบ่อย ไปด้วยกันบ่อย
ล้อเล่นหนู
เอาละอ่า
ไม่ใช่เอาจริง
เอาละ
พ่อไปเที่ยวหมอนวดอ่ะ ล้อเล่นก็ได้
ติดหนี้กูอยู่สามร้อยคนนั้นไม่พอ
ขอบคุณนะคะ
คณะนี้เขาเล่นดีนะครับผม เฮ้ย เนี่ยกำลังยิงกันอยู่
โอ้ยนะ แดนบอกว่ากูเอวเคสแล้วเนี่ย ขาล็อกไปแล้ว
อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้เลยนะ หนูขอเนี่ยมายิงตรงนี้หนูคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ย
ตังรอดแล้วตังรอดแล้ว
เธอร้องพี่ไม่ได้
พี่มายิง
เฮ้ย
อะไรนะ
เขารอเต้นอยู่ชิบหาย
เออมือกีตาร์เขารออยู่อ่ะ เธอใช่แล้ว
เฮ้ยแมน แมน แมนแมนกลัวเมียนะ เฮ้ย เฮ้ย
ยกไว้
ว้าย
โอ้โห
เดี๋ยว
ยังงุด
จะให้ก็ให้ทีเดียว ไม่ได้นะฮะ แดนเซอร์ผมเด้าจนเอวเคล็ดหมดแล้ว
พี่พี่
มีการทุบขาแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
พี่อ่าคนนั้นนะคนนั้นนะ
แบ่ง แบ่งให้กูสามสิบเปอร์เซ็นต์นะกูสาเจียติ๊บให้อ่ะ พวกมึงอ่ะ
เออ
พี่ดูแลน้องผมด้วยดูแลน้องผมด้วย
เจ้าของเครื่องอาจารย์ดูมอนิเตอร์นะฮะตอนนี้กลิ่นปลาเค็มเริ่มเลยครับ อาจารย์โมมิกอาจารย์โมมิกก็ไม่ทำอะไรฮะตอนนี้ไม่ รีบแกะเลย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  เลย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  โอ้ย คนหลงรักสาวบางโพ เฮ้ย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  เฮ้ย ผมได้แล้ว ขอบคุณครับ
แบบนี้ไอ้อย่างนี้ต้องชอบแย่เฮ้ยเฮ้ยอะโซโอโซโอจะเอายังไงยังเอายังไงกันนะแต่น้องชมพู่อยากได้ เนี่ยแบบนี้อยากนี้อยากได้ว่าหาแบบไหนอยากได้ ค่ะยิ่งใหญ่ยิ่งได้ยิ่งได้ยิ่งได้แบบนี้ได้ดีไอ้อะโซของใจละทำไมฉันกดทำไมฉันกดทำไม ถ้าคนที่ขึ้นมาบนเวทีนี้
ไม่มีผัวเออ
โสดทุกคน พี่สาจ๋าขอสักนิดนึง
พ่อไปด้วยไปด้วย ไปก็จะมาด้วยไปเลย
จะไปไหน ไปไหนอ่ะ
บอกแล้วตัวฉันไม่ใคร เธอ
เมีย
เธอ
แค่ตัวเธอ สุดท้ายก็ต้องยอม
คือจะจะใช้ใช้
ว่าตอนนั้นเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถามจริงๆเหอะเดาตั้งแต่มาเพลงแรกอะ
นี่แหละเขาเรียกว่าเก่งแล้ว อาจารย์ต่อไปจ้ะอาจารย์จ๋า นี่เราเราเป็นคนตลอดตา จะรักไม่ยังไม่รักขอจะบอกรักรักรักเจ้าเองจะได้หรือเปล่าเราจะรักกันในคำบอกกันไปสิ มานี่มานี่ เราพี่บอกไปไม่ได้ที่ก่อน มาเร็ว อยากจะเราคนดี บ่เห็นใจ เด็กไป คน คนบ่มี ไอ้จากละคร ขอแต่
ไปแล้ว
จากแค่ใจครับ ไป น้องคนดีตั้งแต่รอ น้องตัวมานะ มา วิวิ อีสนองเพลงตรงนี้แล้วกันนะครับขอบคุณขอบคุณที่มอบรางวัลให้ตอนนี้
อ่า
อยากฝากไปบอกทาง แขกผู้มีเกียรติด้วยแล้วกันนะฮะ
ทำไมจ๊ะ
แล้วก็ท่านเจ้าภาพนะครับ
อ่า
เหล้า พอแล้วครับบนเวทีตอนนี้ ไม่ไหวจริงๆครับผมกินไม่ไหวกินไม่ไหวไม่ไหวเลย
เออปกติก็ไม่กิน อย่าไปยุ่งกับเขา เธอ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 นะมองฉันมองมองฉันสองฉันมาเป็นฉันไม่ได้มาบอกแค่เธอแต่ฉันมาคนเดียวฉันมาเอาอะ ไอ้ย่าอะไร ที่ คนไทยก็มาเป็นคนไทยแต่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันมันก็มีแต่ลา ไม่ลองมาทำแบบนี้ ไม่ไปก็มานั่งเสียใจที่เธอมาวันนี้แต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอคนเดียว ชีวิตตอนนี้มีเพียงเธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันอยู่ เป็นอะไร
แต่ เราไปเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอเราทำได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
ฮะ อาเศรษฐกิจไม่ดีบ้านดีก็อยู่ลำบากเอาอย่ามาแพงเงินทองไม่พอใช้ถ้ามองกันที่ภายนอกถ้ามองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองกันถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างฉันทำให้หัวใจฉันฟู
เฮ้ย หวัดดีตู้ลำโพงละหวัดดีตู้ลำโพงละ ไอ้นั่นอ่ะ
ชีวิตตอนนี้ที่เป็นแค่เธอเท่านั้นเธอที่คว้ากันทำหัวใจฉันเปลี่ยน
กูกำลังดูอยู่ กูกำลังดูอยู่เอ้ยต้องทำยังไง
ในขณะที่ทุกคน